กลยุทธ์ที่เห็นดาษดื่นมากที่สุดก็คือได้กระจุกเสียกระจาย แจกกระจุก ได้กระจุก ก็คือผมอยาก โกงเข้ามาแต่ผมทำให้ความเสียหายมันกระจาย มากที่สุด คนเสียหายจะได้ไม่รู้สึกตัว แล้วถ้าผมฉลาดผมก็รู้จักแบ่งไอ้ที่ได้กระจุกของผมนี่แจกลงไปบ้างสมมุติว่ามีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย มี50หลังคาเรือนสมมุติว่าเป็นสสบรรยงก็บอกว่าโอเค ผมจะสร้างถนนมาให้คุณ นะครับถนนเนี่ยมูลค่า50ล้าน นะครับ แต่ผมเนี่ยต้องการโกงสักครึ่งหนึ่งผมก็ไปเอางบมา100ล้านแล้วก็ไปตกลงกับผู้รับเหมาคิกแบ็ก นะฮะผมได้50ล้านถามว่าชาวบ้าน50ครัวเรือนได้ประโยชน์ไหมครับ เพราะมันมีถนนมูลค่า50ล้านเข้าไปเขาได้ครัวเรือนละล้านเลยนะครับข้อเท็จจริงก็คือ50ครัวเรือนนี้ยอมควักกระเป๋านะคนละ1,000 บาท เอาเงินไปสร้างป้าย นะฮะ เขียนว่าขอกราบขอบพระคุณสสบรรยงพงษ์พานิชที่กรุณา มาสร้างถนนให้เราและคนที่เสีย50ล้านคือใครครับ คือ60ล้านคน คนละเท่าไหร่ครับ75สตังค์ครับ คุณจะเสียเวลาไปโวยมา คุณเสีย75สตังค์ เราจะเห็นว่าเรามีโครงการเยอะมากที่พยายามปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมโตไปไม่โกงบัณฑิตไทยไม่โกง ซึ่งผมเนี่ยพยายามบอกว่า อันนี้ไม่มีทางพอและจะช่วยได้น้อยมากเพราะลองนึกดูนะครับถ้าคุณทำให้คนในสังคม 90% มีสำนึกนี้ได้ เหลือ6ล้านคนนะครับที่พร้อมที่จะโกง ซึ่งอันนั้นเนี่ย มันไม่มีทางที่จะช่วยได้เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนสำนึกสังคมเป็นว่าตัวเองไม่โกงเป็นไม่ยอมให้ใครโกง โตไปไม่โกงกับโตไปไม่ยอมให้ใครโกงเนี่ยผิดกันเยอะนะครับ เพราะว่าพอไม่ยอมให้ใครโกงเนี่ย 50% คุณชนะแล้ว เจอเยอะครับ ทั้งคนที่รับเงินทั้งคนที่ จ่ายเงินเพื่อให้ได้ประโยชน์ไม่ชอบผมยังไม่เคยเจอคนไหนเลยที่รู้สึกว่าตัวเองชั่ว ทุกคนมีคำอธิบายหมดผมถึงบอกว่าการใช้สำนึกเนี่ยมันจะไม่ work เพราะทุกคนจะมีคำอธิบายหมดผมเนี่ยพยายามจะเปลี่ยน สำนึกและวิธีการเป็นไม่ต้องใช้คุณธรรมครับคือมองไปในประเทศที่ประสบความสำเร็จในโลกเนี่ยนะครับเขาใช้ความเห็นแก่ตัวครับ สู้กับโกง แต่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวของคนโกงนะครับความเห็นแก่ตัวของคนในสังคม คือให้เขารู้ว่าที่โกงไปเนี่ย เขาแหละเป็นคนถูกโกง และเขาจะอยู่ในสังคมที่พัฒนาไม่ได้ถ้ายอมให้มีการโกง